เรารู้ความหมายของ 404 error กันแล้วนะครับ ทีเนี้ยเรามาเริ่มตามหาสาเหตุกันบ้างดีกว่าว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ หลักๆนะครับ 404 error นะครับ มันเกิดมาจาก 2 สาเหตุหลักๆนะครับ 1 เลยก็คือเป็นการแก้ไข URL บนเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นสมมตินะครับ angamastery.co.th/course นะครับ วันดีคืนดีนะครับแอดมินนะครับน้องเบนซ์บอกว่า เฮ้ย พี่เอกขอแก้เว็บไซต์หน่อย อยากเติม S เข้าไปที่คำว่า course อะเติมได้ไหมนะครับ ปรากฏเบนซ์เอาไปเติมเลยนะครับ เป็น angamastery.co.th/course จากเดิมไม่มี s นะครับ ตอนนี้เติม s เข้าไปทันทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่เป็นคำว่า slash course ปกติเนี่ยแน่นอนว่าหน้านี้จะกลายเป็นหน้าเสียหรือลิงก์เสียทันทีนะครับ เพราะว่าเวลา user เข้าที่หน้านี้ทีไรนะครับเขาจะต้องเจอกับ error 404 แน่นอน เพราะว่าหน้านี้มันหายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะมีการแก้ไข URL นั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับผม ส่วนที่ 2 เลยคือการลบหน้านั้นออกครับผม อย่างเช่นสมมติผมเปิดเว็บไซต์ขาย e-commerce ก็ได้ครับผม สมมติผมขายของ e-commerce นะครับ ผมขายรองเท้าสีแดงนะครับ สมมติเช็คกับสต็อกหลังบ้านเนี่ยทีม Inventory บอกมาแล้วว่าพี่รองเท้าสีแดงหมดแล้ว หน้าเว็บอะต้องเลิกแสดงผลได้แล้วนะ ไม่งั้นคนจะสั่งซื้อมาเรื่อยๆ ทีนี้แอดมินหลังบ้านทำยังไงครับ กดลบหน้านั้นทิ้งเลยนะครับอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเขาลบหน้านั้นทิ้งนะครับ อันเนี้ยก็จะเกิด 404 error ได้เหมือนกัน อันนี้ครับผมคือเหตุผลหลักๆของการเกิด 404 error นะครับ สรุปง่ายๆเลยเนี่ยคือมันเกิดขึ้นใน2สาเหตุครับ คือ 1 คือการแก้ไข URL 2 คือการลบหน้านั้นทิ้งนะครับผม